Magnetic ทำงาน มอเตอร์ทำงาน หากมีกระแสไหลเกินพิกัดในตัวมอเตอร์นะครับ Overload ก็จะตัดการทำงาน มอเตอร์ก็จะหยุดทำงาน เราก็จะไม่สามารถกดสตาร์ทมอเตอร์ได้นะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อวงจรกลับทางหมุนมอเตอร์ 3 เฟส หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เบรกเกอร์ ฟิวส์ Magnetic Forward Magnetic Reverse Overload Push Button Stop Push Button Forward และ Push Button Reverse ต่อไปเรามาดูวงจรการต่อใช้งานกันก่อนนะครับ ข้างบนนะครับจุดนี้นะครับก็จะเป็นสายลาย ส่วนข้างล่างนะครับก็จะเป็นสาย นิวตันนะครับ สายลายออกจากเบรกเกอร์นะครับก็จะมาเข้าฟิวส์ จุดนี้ก็จะเป็นฟิวส์นะครับ ออกจากฟิวส์นะครับก็จะมาเข้า overload จุดนี้นะครับของ overload เราก็จะใช้หน้า Contact NC หมายเลข 95 และหมายเลข 96 ออกจาก Overload นะครับจะมาเข้า Push Button Stop Push Button Stop นะครับก็จะเป็นหน้า Contact NC ออกจาก Push Button Stop นะครับก็จะมาเข้า Push Button Start นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Start มอเตอร์หมุน forward นะครับ หน้า Contact NO นะครับ Push Button Start Forward ออกจาก Push Button Start นะครับ ก็จะมาเข้าหน้า Contact ของ Magnetic ตัวที่ 2 นะครับ ตัวนี้ก็คือเราจะต่อ Interlock กันนะครับ ก็จะใช้หน้า Contact NC นะครับ หมายเลข 22 และหมายเลข 21 เราจะเข้า 21 หรือเราจะเข้า 22 ก็ได้นะครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น Contact ของ Magnetic ตัวที่ 2 นะครับ ก็คือ Magnetic Reverse นะครับ ออกจากหน้า Contact ของ Magnetic Reverse นะครับ ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic ตัวที่ 1 นะครับ ก็คือ Magnetic Forward ก็จะมาเข้า A1 แล้วก็จะออกที่ A2 นะครับ A2 จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นสายนิวตัน ตัวนี้ Magnetic ตัวที่ 1 นะครับ Forward ทีนี้นะครับเราอยากจะให้ Magnetic นะครับค้างสถานะการทำงานนะครับ เมื่อเรากด Push Button Forward Magnetic ทำงานตลอดเวลานะครับ เราก็จะเอาหน้า Contact ของ Magnetic ตัวที่ 1 มาคร่อม Push Button Forward นะครับ เราจะใช้หน้า Contact NO นะครับ หมายเลข 13 และหมายเลข 14 เราจะเอาหน้า Contact ของ Magnetic นะครับ มาคร่อม Push Button Forward หมายเลข 13 นะครับ ก็จะเข้าบน Push Button ส่วนหมายเลข 14 นะครับ ก็จะเข้าล่าง Push Button จุดนี้ก็จะเป็นหน้า Contact ของ Magnetic ตัวที่ 1 นะครับ ต่อไปเรามาต่อ Push Button Reverse กันนะครับ ก็คือกลับทางหมุนของมอเตอร์นะครับ ก็จะออกจาก Push Button Stop นะครับ มาเข้า Push Button Reverse นะครับ ก็คือสายเส้นนี้นะครับ เราจะเอาจากหมายเลข 13 ของหน้า Contact ของ Magnetic ตัวที่ 1 ก็ได้นะครับ ก็จะมาเข้า Push Button Reverse นะครับ Push button reverse นะครับ ก็จะใช้หน้า contact NO นะครับ ก็จะมาเข้า หมายเลข 13 นะครับ จุดนี้นะครับ เราจะออกจาก push button stop ก็ได้นะครับ หรือหมายเลข 13 หน้า contact ของ magnetic ตัวที่ 1 ก็ได้นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็น push button reverse นะครับ Reverse นะครับ start reverse ออกจาก push button start นะครับ ก็จะมาเข้าหน้า contact ของ magnetic ตัวที่ 1 นะครับ จุดนี้นะครับเราจะต่อ interlock กันนะครับ หน้า contact ของ magnetic ตัวที่ 1 นะครับ เราก็จะใช้หน้า contact NC นะครับ จะใช้หมายเลข 22 และหมายเลข 21 นะครับ Magnetic ตัวที่ 1 นะครับ ออกจาก Push Button Reverse นะครับ ก็จะมาเข้าหน้า Contact ของ Magnetic ตัวที่ 1 หมายเลข 22 ออกจากหน้า Contact ของ Magnetic ตัวที่ 1 นะครับ หมายเลข 21 นะครับ ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic นะครับ จะมาเข้าที่ A1 และออก A2 A2 จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นสาย neutral Magnetic ตัวที่ 2 นะครับ Magnetic Forward Magnetic Reverse จุดนี้นะครับหน้า Contact ของ Magnetic Reverse Magnetic Forward นะครับ จุดนี้นะครับเราจะต่อ Interlock กันนะครับ ทีนี้นะครับ Magnetic Reverse นะครับ เราจะให้ค้างสถานะการทำงานนะครับ เราก็จะเอาหน้า Contact ของ Magnetic นะครับ มาคร่อม Push Button Reverse นะครับ เราก็จะใช้หน้า Contact NO นะครับ หมายเลข 13 และหมายเลข 14 นะครับ หมายเลข 13 นะครับ ก็จะมาเข้าบน Push Button Reverse ส่วนหมายเลข 14 นะครับ ก็จะมาเข้าล่าง Push Button Reverse จุดนี้นะครับก็จะเป็นหน้า Contact ของ Magnetic ตัวที่ 2 นะครับ Magnetic ตัวที่ 1 คร่อม Push Button Forward Magnetic ตัวที่ 2 คร่อม Push Button Reverse นะครับ จุดนี้นะครับก็คือการต่อ ค้างสถานะการทำงานของ Magnetic นะครับ ต่อไปเรามาต่อวงจรกับอุปกรณ์กันเลยนะครับ สายลายออกจากเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าฟิวส์ จุดนี้นะครับสายลายสายสีน้ำตาล ออกจากล่างเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าฟิวส์นะครับ ก็จะมาเข้าบนฟิวส์ ออกจากฟิวส์นะครับ ก็จะมาเข้า overload หมายเลข 95 จุดนี้นะครับก็จะเป็น overload หมายเลข 95 ออกจาก overload นะครับ หมายเลข 96 ก็จะมาเข้า Push Button Stop หมายเลข 95 และหมายเลข 96 นะครับของ Overload ก็จะเป็นหน้า Contact NC นะครับ ออกจาก Overload หมายเลข 96 ก็จะมาเข้า Push Button Stop ออกจาก Push Button Stop นะครับ ก็จะมาเข้า Push Button Forward นะครับ จุดนี้นะครับ Push Button Stop นะครับ ก็จะเป็นหน้า Contact NC ออกจาก Push Button Stop นะครับ ก็จะมาเข้า Push Button Forward นะครับ ออกจาก Push Button Forward นะครับ ก็จะมาเข้า Contact ของ Magnetic ตัวที่ 2 นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ออกจาก Push Button Forward ก็จะมาเข้าหน้า Contact ของ Magnetic ตัวที่ 2 จะใช้หน้า Contact NC นะครับ จะเข้าหมายเลข 22 จุดนี้นะครับหมายเลข 22 นะครับ แล้วก็จะออกหมายเลข 21 นะครับ หรือเราจะเข้าหมายเลข 21 ออกหมายเลข 22 ก็ได้เหมือนกันนะครับ ออกจากหน้า contact ของ Magnetic ตัวที่ 2 นะครับ หมายเลข 21 ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic ตัวที่ 1 นะครับ เข้า 22 ออก 21 นะครับ ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic นะครับ ตัวที่ 1 จุดนี้ก็จะเป็น A1 นะครับ ทีนี้นะครับเราอยากจะให้ Magnetic ค้างสถานะการทำงานนะครับ เราก็จะเอาหน้า Contact ของ Magnetic ตัวที่ 1 นะครับ มาคร่อม Push Button Forward ก็คือตัวนี้นะครับ จะเอาหน้า Contact ของ Magnetic ตัวที่ 1 มาคร่อม Push Button Forward เราจะใช้หน้า Contact NO นะครับ หมายเลข 13 และหมายเลข 14 นะครับ หมายเลข 13 นะครับ ก็จะมาเข้าบน Push Button Forward ส่วนหมายเลข 14 นะครับ ของหน้า Contact ของ Magnetic ตัวที่ 1 นะครับ ก็จะมาเข้าล่าง Push Button Forward นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นหมายเลข 14 เส้นนี้นะครับ เราจะเข้าจุดนี้หรือจุดนี้ก็ได้นะครับ ของหมายเลข 22 ของ Magnetic ตัวที่ 2 ก็ได้นะครับ เพราะว่าล่าง Push Button Forward นะครับ สายเส้นนี้ต่อถึงกันนะครับออกจาก Push Button Stop นะครับ ก็จะมาเข้า Push Button Reverse นะครับ ก็คือสายเส้นนี้นะครับ Push Button Stop ก็จะมาเข้า Push Button Reverse นะครับ เราจะเอาจากจุดนี้ หรือจุดนี้ หรือจากหมายเลข 13 หน้า Contact ของ Magnetic ตัวที่ 1 ก็ได้นะครับ ก็จะมาเข้า Push Button Reverse นะครับ เราจะเอาจากจุดนี้นะครับ หมายเลข 13 หน้า Contact ของ Magnetic ตัวที่ 1 นะครับ มาเข้า Push Button Reverse เพื่อจะให้มอเตอร์นะครับ กลับทางหมุน จุดนี้นะครับก็จะเป็น push button reverse ออกจาก push button reverse นะครับ ก็จะมาเข้าหน้า contact ของ magnetic ตัวที่ 1 นะครับ หน้า contact NC นะครับ จะมาเข้าหมายเลข 22 จุดนี้นะครับ magnetic ตัวที่ 1 จะใช้หน้า contact NC จะมาเข้าหมายเลข 22 ออกจาก push button reverse นะครับ ก็จะมาเข้าหน้า contact ของ magnetic ตัวที่ 1 หมายเลข 22 และก็จะออกจากหน้า contact ของ magnetic ตัวที่ 1 นะครับ หมายเลข 21 ก็จะมาเข้าคอยของ magnetic ตัวที่ 2 นะครับ ก็จะมาเข้าที่ A1 จุดนี้นะครับ หมายเลข 21 ก็จะมาเข้าคอยของ magnetic ตัวที่ 2 นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ A1 ของ magnetic ตัวที่ 2 ทีนี้นะครับเราอยากจะให้ magnetic ค้างสถานะการทำงานนะครับ เราก็จะเอาหน้า contact ของ magnetic ตัวที่ 2 นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ จะมาต่อคร่อม push button reverse นะครับ เพื่ออยากจะให้ magnetic ค้างสถานะการทำงานของมอเตอร์นั่นเองนะครับ เราจะใช้หน้า contact NO นะครับ หมายเลข 13 และหมายเลข 14 จะมาคร่อม push button reverse จุดนี้นะครับ หมายเลข 13 นะครับ ก็จะมาเข้าบน push button reverse นะครับ ก็คือจุดนี้ ส่วนหมายเลข 14 นะครับ ก็จะมาเข้าล่าง push button reverse นะครับ หมายเลข 14 จะมาเข้าล่าง push button reverse จุดนี้นะครับจะเป็นหน้า contact NO หมายเลข 14 ของ magnetic ตัวที่ 2 ก็จะมาเข้าล่าง push button reverse โอเคนะครับ ตอนนี้เราต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวงจรกลับทางหมุนมอเตอร์ 3 เฟส ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker กด Push Button Forward Magnetic ทำงาน หยุดการทำงานโดยการกด Push Button Stop กด Push Button Reverse Magnetic ทำงาน หยุดการทำงานโดยการกด Push Button Stop เห็นไหมครับ Start Stop Start Stop Start Magnetic ทำงาน มอเตอร์ทำงาน หากมีกระแสไหลเกินพิกัดในตัวมอเตอร์นะครับ Overload ก็จะตัดการทำงาน มอเตอร์ก็จะหยุดทำงาน เราก็จะไม่สามารถกด สตาร์ทมอเตอร์ได้นะครับ เราก็ต้องเช็คนะครับว่าสาเหตุที่ Overload ตัดการทำงานเกิดจากอะไร ถ้าเราหาสาเหตุเจอแล้วนะครับ เราก็กด Reset ที่ตัว Overload ทีนี้เราก็จะสตาร์ทมอเตอร์ได้แล้วนะครับ Start Stop Start Stop หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ